สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจ และน่าเศร้าไปพร้อมๆกัน นั่นคือ อะไรคือชนวนที่จุดไฟสงครามครับ เราคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่า สงครามเริ่มต้นในจิตใจของมนุษย์ แล้วอะไรกันแน่ ที่ทำให้ความขัดแย้งและเล็กน้อย ลุกลามกลายเป็นสงครามขนาดใหญ่ ที่ผู้คนต้องลุกขึ้นมาฆ่าฟันกัน วันนี้เราจะมาสำรวจปัจจัยเหล่านั้นกันครับ เมื่อเรามองย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์โลก เราจะพบว่าสงครามเกิดขึ้นมานับครั้งไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นสงครามขนาดเล็กระหว่างเผ่าพันธุ์ ไปจนถึงสงครามโลกที่พรากชีวิตผู้คนไปนับล้าน การทำความเข้าใจชนวนเหตุเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อการจดจำความเกลียดชัง แต่เป็นบทเรียนสำคัญที่เราจะสามารถป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกครับ หนึ่ง ผลประโยชน์และทรัพยากร น้ำมัน ทองคำและอำนาจ หนึ่งในสาเหตุที่เก่าแก่และเป็นสากลที่สุดของการเกิดสงคราม คือเรื่องของผลประโยชน์และทรัพยากรครับ ตั้งแต่ยุคโบราณที่แย่งชิงแหล่งน้ำ ที่ดินทำกิน หรือเส้นทางการค้า ไปจนถึงยุคปัจจุบันที่แย่งชิงแหล่งพลังงานอย่างน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ หรือแร่ธาตุหายากต่างๆ ประเทศที่ขาดแคลนทรัพยากรอาจมองว่าการใช้กำลังเป็นหนทางเดียว ที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่จำเป็นต่อการอยู่รอดทางเศรษฐกิจ ขณะที่ประเทศที่มีทรัพยากรมากมาย ก็ต้องพยายามปกป้องสิ่งเหล่านั้นไว้ให้ได้ ความขัดแย้งจึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากเมื่อผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายไม่สอดคล้องกันครับ สอง อุดมการณ์และศาสนา ความเชื่อที่แบ่งแยกผู้คน ความแตกต่างทางอุดมการณ์ทางการเมืองและศาสนา เป็นอีกหนึ่งชนวนที่ทรงพลังในการก่อสงครามครับ เมื่อผู้คนมีความเชื่อที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว และมองว่าความเชื่อของตนเองนั้นถูกต้องที่สุด การยอมรับความแตกต่างจึงเป็นเรื่องที่ยากครับ ในอดีตเราเห็นสงครามศาสนาครั้งใหญ่ที่ผู้คนเข่นฆ่ากันเพื่อความศรัทธา ขณะที่ในยุคใหม่ เราก็เห็นสงครามที่เกิดจากความแตกต่างทางอุดมการณ์ทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตย หรือลัทธิชาตินิยมที่เกินขอบเขต สิ่งเหล่านี้มักจะนำไปสู่การแบ่งแยกผู้คนเป็นพวกเราและพวกเขา จนนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงในที่สุดครับ สาม ชาตินิยมและศักดิ์ศรี ความรักชาติที่เกินพอดี ลัทธิชาตินิยมหรือความรักชาติที่รุนแรง จนนำไปสู่การมองว่าชาติของตนเองนั้นเหนือกว่าชาติอื่น เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่จุดชนวนสงครามครับ เมื่อผู้นำหรือผู้คนในชาติถูกปลุกปั่นให้รู้สึกว่าศักดิ์ศรีของชาติกำลังถูกคุกคาม การใช้กำลังทหารเพื่อแสดงแสนยานุภาพ หรือเพื่อปกป้องเกียรติภูมิของชาติ จึงกลายเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ง่ายขึ้นครับ ยกตัวอย่างในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ลัทธิชาตินิยมในยุโรปเป็นตัวเร่งสำคัญที่ทำให้ความขัดแย้งเล็กๆ ระหว่างบางประเทศลุกลามไปทั่วทวีป หรือในสงครามโลกครั้งที่สองที่ลัทธินาซีของเยอรมนีได้ปลุกปั่นความรู้สึกชาตินิยม จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับ สี่. ความหวาดกลัวในความไม่มั่นคง เมื่อการป้องกันตัวกลายเป็นการรุกราน บางครั้งสงครามก็ไม่ได้เริ่มต้นจากความโลภหรือความเกลียดชังเพียงอย่างเดียว แต่เริ่มต้นจากความหวาดกลัวและความไม่มั่นคงครับ เมื่อประเทศใดประเทศหนึ่งรู้สึกว่าเพื่อนบ้านกำลังมีกำลังทหารที่เข้มแข็งเกินไป หรือมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับศัตรูเก่า พวกเขาก็จะรู้สึกถึงภัยคุกคามครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัว ประเทศนั้นอาจจะเริ่มสะสมอาวุธ สร้างพันธมิตร หรือแม้แต่ชิงโจมตีก่อนเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้เปรียบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองที่อาจกลายเป็นวงจรแห่งความหวาดระแวง และเป็นชนวนที่ทำให้ความขัดแย้งปะทุขึ้นมาในที่สุดครับ ห้า. ปัญหาผู้นำและความผิดพลาดทางการเมือง ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะมีปัจจัยพื้นฐานอะไรก็ตาม การตัดสินใจทำสงครามมักจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้นำครับ ผู้นำบางคนอาจตัดสินใจทำสงครามเพื่อรักษาอำนาจของตนเอง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนจากปัญหาภายใน หรือแม้แต่เกิดจากความผิดพลาดในการตัดสินใจทางการเมือง และการทูตที่ล้มเหลว การสื่อสารที่ไม่ชัดเจน การติดความผิดพลาดหรือความล้มเหลวในการเจรจา มักจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ความขัดแย้ง ต้องจบลงด้วยการใช้กำลังครับ สงครามจึงไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญครับ แต่เป็นผลลัพธ์ของหลายปัจจัยที่สะสมและผสมผสานกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ อุดมการณ์ ชาตินิยมหรือความหวาดกลัว และจบลงด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาด การเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ของสงครามทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการทำความเข้าใจผู้อื่น การยอมรับความแตกต่าง การแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี และการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา เพื่อที่เราสามารถดับไฟแห่งความขัดแย้งได้ตั้งแต่ต้น และไม่ต้องเห็นความสูญเสียจากสงครามอีกต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆครับ สวัสดีครับ